เลยนะคะ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนที่ Food Panda หลายๆท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เป็นบริการสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ ออนไลน์ที่ดีที่สุด เราแอปพลิเคชันผ่านจากสมาร์ทโฟนง่ายๆนะคะ จาก App Store หรือว่า Google Play นะคะ ก็สั่งเพราะฉะนั้นการสั่งอาหารออนไลน์ เดลิเวอรี่ ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ง่ายนะคะอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณคาริ
ขับเคลื่อนเพจเอ่อ เศรษฐกิจของสระแก้วนะคะ เรามีจุดประสงค์ที่จะช่วยบวกในการที่ผู้บริโภคจะสามารถรับประทานอาหารได้หลากหลายทั้งน้ำทั้งอาหารแล้วเรายังสามารถ ให้ลูกค้านะคะสั่งผ่านแอปโดยที่มี voucher ร้านเลยเราไม่ได้เพิ่ม ราคาให้กับผู้บริโภคเลยเนาะนะคะ กี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ โอเค
หน้าที่การตลาดของ Food Panda นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าในจังหวัดสระแก้วของเรานะครับ เราจะอยู่ในแผนที่นี้นะครับ ก็คือสามารถสั่งแอปพลิเคชัน Food Panda ได้นะครับ ซึ่งถ้าดูแบบโอ้ครับร้านชูคอฟฟี่ก็คือร้านนี้นั่นเองที่ให้เราแถลงข่าวนั่นเองนะครับ ร้านจันมณีมีใครพอรู้จักไหมนี้ก็สามารถสั่งได้ พอเราดูแล้วจริงๆเรามี
เรือเดือดอยู่ตรงไหน
เมนูหลากหลายมาก ไม่ใช่มีแค่แบบเครื่องดื่มน้ำเนาะเรามีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะฝากหน่อยนะครับ ก็คือว่าเรามีในช่วงแรกเนี่ยก็สำหรับผู้
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไม่
เรียงจากไหนไปไหน อันนี้คันนี้มาไปก่อนใช่ไหม อ๋อไม่แห่อีกเหรอ
กินข้าวผัดแล้วนี่
พอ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 
แอปแล้วสั่งเลย
ส่วนลดห้าสิบ
ใกล้บ้านและร้านดังขึ้นห้าง เต็มอิ่มและโปรโมชั่นจุใจ รีบดาวน์โหลดแอปและสั่งเลยฟู้ดแพนด้า โปรโมชั่นจุใจ หิวเมื่อไหร่ก็สั่งฟู้ดแพนด้าเลย
เขานับแอปพูฟด้วยใช่ไหมถ้าเกิดร้านนั้นเขาทำอะไรเงี้ยแล้วก็วางกันไปหนึ่งใบหนึ่งใบ ไม่ใช่ใบใหญ่นะใบเดียว